สวัสดีครับ ช่อง MadเหมาGaming นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังผ่าน Shinyu Defense ชั้น 10 นะครับ นี่นะครับ ก็ พอผ่านชั้น 10 แล้วเนี่ย ผมอันนี้คุยกันเรื่องชั้น 10 ก่อน ผมใช้ตัวชุดนี้เซตที่ผ่านนะครับ ก็เกือบไม่ผ่านอะเหลืออีกไม่กี่วิครับ พอผ่านแล้วก็จะเป็นเหมือน พวกฮงไกครับ พวกฮงไกซาเรียวครับ ก็คือจะมีด่านเป็น นี่มาให้ครับ7ด่าน ก็ เป็นอีเวนต์นะครับ ก็พอหมด 18 วันนี่นะอีก 18 วันจบก็เป็นเซตใหม่ขึ้นมาแทน ก็จะมีอย่างนี้วนไปเรื่อยครับ ก็เป็นของ End Game ผมก็ผ่านแค่อันแรกเนี่ยครับ มันนานเหลือเกิน เพราะขั้นต่อไปก็5-3แล้ว คือเหมือนมันบังคับ ให้เราปั้นให้เรามีไอ้ซูหยวนอะอีเทอร์อะ ผมเลยขี้เกียจเดี๋ยวก่อน คือ ผมมีความรู้สึกว่า
ひれ。
おい、私を見くびるな。
คือตัวตอนเนี้ยผมมีความรู้สึกว่า
じゃ、
私に命令を。
ถ้าคุณมีโซเยอร์11
私はあくまで出撃可能よ。
เกตอะไรอย่างเงี้ย
あなた
私は
เกตมีโซเยอร์
何なりとご
私に
11ม
メイド長リナ、お使いいたしますわ。
ี ลีน่าผมไม่รู้ผมนับจะนับได้ไหมลีน่าก็ได้เพราะว่าลีน่า
出撃。
あなた
มันมาเล่นกับไอ้ปั้นได้
俺らの出番だぜ、兄弟。
คือถ้าคุณมี 3ตัว
勝ったら
私は
เนี้ยคุณจะเล่นสบาย
何なりと
私
一匹。
出撃。
何
こいつで
触りたい。
เอลเลนก็ได้เอลเลนก็ได้มีก็ได้ครับก็ดี
ダメ。
เพราะว่าไอ้ด่าน10ชั้นสุดท้ายมันต้องใช้เอลเลนเบิร์ด
じゃトヤにかかれば
ทีเนี้ยอีกตัวนึงอ่ะก็คือคุณต้องมีไอ้ซูหยวนอ่ะ
万事解決。
คือถ้าคุณไม่มีซูหยวนเนี่ยคุณเล่นลำบากผมมีความรู้สึกว่าน่าจะเล่นลำบาก แรกๆนะแรกๆคือคุณจะมาเก็บเพชร เก็บดาวหาเหวอะไรพวกนี้คุณต้องมีเนี่ยเห็นป่ะน้ำแข็งอีเทอร์ โซเยอร์11เงี้ยถ้าเป็นไฟอย่างเงี้ยผมไม่มีโซเยอร์11ผมก็ใช้ไอ้ไปเปอร์แทน ทีนี้ไปเปอร์มัน อย่าหาทำอ่ะไปเปอร์ชั้น10ไอเนี่ย แม่งทุบเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมเล่นให้ดู คือมันต้องตั้งใจเล่นแต่มันผ่านแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว เข้าไปเล่นให้ดู คือชั้น10ตรงนี้ถ้าเป็นสายฟ้าผมเห็นเมืองนอกก็ใช้สายฟ้าผ่านกัน ชิวๆเลย คือมันช็อตอะมัน เล่นง่ายกว่า ถ้าคุณเป็น Hyper นะ
パーフェクトですわ。
Hyper เนี่ยคุณต้องมานั่งชาร์จมานั่งโดนลิฟต์อะไร
ドキドキ。あら、
ไม่ทำหา
完全燃焼。
かっ飛ばしますわ。
ไม่เอา ป่านเนี่ย
邪魔だ邪魔だ。お、しっかり捕まってろ。はあ、よっと。休めると思ったのに。
ถ้าคุณมีสายฟ้าพวกแอนตอนพวก เจสพวกอะไรพวกนี้เล่นง่าย เจสยิ่งง่ายเลย
絶好球でしたよ。よっ。
打ち砕く。やっ。
待ってくれ。やっ。ベルト締めとけ。
くらえハンマー。
ロストライクですわ。邪魔だ邪魔だ。このラウンドもーライ。
ถ้า combo คุณต้องทำอย่างเงี้ย คุณก็บู๊ไปเรื่อยจนกว่าจะตายอ่ะ
もう一回やろうぜ。はあ、スパイラルエンジン起動。いや。
ぶちのめす。それ。はあ。あっち行け。完全燃焼。
かっ飛ばしますわ。邪魔だ邪魔だ。
แต่คุณก็ปัดนะฮะ ปัดให้เขา warp ไปใน แล้วคุณก็ต่อด้วยไฟ
しっかり捕まってろ。さあ、よっ、はっ、はっ、ほっ、ほっ、えや、ふっ、よっ、ドンピシャですわね。パイパー。よっ、パーフェクトですわ。
弱えぞ。
はっ、はっ、スパイラルエンジン起動。
今だ。ぶちのめす。
ตาย
ゆっくりや。
เนี่ย คุณต้องหลบไอ้นั่นอ่ะแล้วคุณก็คอมโบอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายอ่ะซึ่งมันยากอ่ะผมบอกเลยว่ามันยากคือโอเค ผมเห็นคนแนะนำกันว่าไปเปอร์เนี่ยเซตเนี้ย ต้นเกมแม่งเก่งมากจริงผมไม่เถียง ถึงชั้น8ชั้น9มันแบกคุณได้มาถึงชั้น8ชั้น9ง่ายๆเลยสบายๆ เนี่ย ผมก็จะเล่นอย่างเงี้ยชั้น8ชั้น9พอถึงชั้น10เท่านั้นแหละ เชี่ยผมบอกเลยว่าเชี่ยครับ คุณต้องเอาตัวเข้าแลกอะไปเปอร์อย่างเงี้ยคุณเห็นไหมว่าเรามันแท่งลงมา แท่งมันลงมา โอ้โห เหนื่อยครับ คือถ้าเป็นไปได้อะ เป็นไปได้คุณเล่น น่ะคุณถ้าคุณมีนะคุณมีโซเยอร์11 เงี้ย
じゃ出撃可能よ。私は
เกส
何なりと
私に一匹
ทีน่าอย่างเงี้ยคุณเล่นง่ายง่ายกว่าเยอะเลยอะ
二匹揃っていますわね。出撃。
เนโกะมาตะ
あなた様の。
อาจจะได้แต
私を呼んだのに。
่ คือชั้น10มันต้านกายภาพไง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่มีตัวไงผมก็พูดไม่ได้
俺らの
準備か。
よし。
何かよ。
ผมเห็นเขาเล่นน่ะ
俺らの出番だぜ、兄弟。
ผมเห็นเขาใช้นี่แอนบี้ไอแอนตัน
じゃトヤに。
นิโค
よし。
แอนบี้
いつでも出撃可能よ。
ทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งเขาใช้เนี่ย
触りたい。
เอลเลน
ダメ。準備。出動。
แล้วก็
いつでも。
こいつでぶん殴られ。
โคเรน่า
あら、プロピストーパスはここだよ。
เซราคุ อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ โซเยอร์11
何か。
私に命令を。
じゃ。
โซเยอร์ 11 โคเรน่า
おい、あたし。
準備。
ลูซี่อะไรอย่างเงี้ยหรือ
あら、プロピシさん。ごきげんようですわ。
อะไรก็ได้อะทีมไฟข้างบนน่ะโซเยอร์ขอให้มีโซเยอร์11อ่ะข้างบน แล้วก็ข้างล่างก็ใช้ L A T L N น่ะ L N โซ
いつで触りたい。ダメ。
แล้วยิ่งไอหลังๆเนี่ย ผมเห็นเขาเล่นกันนะ เนี่ยทีมไฟฟ้าโอ้โหแม่งโหดสัตว์อะเกตอะ ยิ่งคุณมีเกตมีดีน่าโอ้โหเล่นสบายเลยอะสบายเลยยาวๆคุณถ่ายได้ยาวเลยได้ละ ได้ประมาณ4ได้ถึง3 4 5ชั้นอะ คือ ถามว่าเนี่ยตอนนี้คุณ ไม่รู้เหมือนกันผม ถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรเรื่องคอนเทนต์ end game คุณเล่นเล่นมาเถอะ แต่ถ้าตอนนี้คุณซีเรียสนะ เนี่ยผมก็ยังไม่300ขายเหมือนกัน ผมก็ดองเนี่ยผมก็ไม่ได้สายเติมเยอะครับผมก็ดองเนี่ย100 นี่100กว่าอัน ผมก็ดองรอซูหยวนตู้หน้าเล่นซูหยวนมันน่าจะง่ายกว่า มันไม่ต้องเอาตัวเข้าแรกไปใกล้ๆขนาดนั้นน่ะ แล้วมันเวลามัน burst มัน burst แรงกว่านะผมว่าผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเล่น ได้เล่นตอน เนื้อเรื่องมันเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ มันเล่นได้แป๊บเดียว ของ
触りたい。
แต่ผมเรียกว่า 49 8 44
おい。
いつでも。
50คือผมไม่ได้ฟาร์มไอ้นั่นเลยอ่ะ
ひれ、手入れしないと。
ตอนนี้ผมเลเวล
触りたい。ダメ。
41 ผมเลเวล41แต่ผมไม่ได้เคยฟาร์มไอ้ดิสเลย
ひれ、手入れしないと。
ดิสผมยังสีม่วงสีฟ้าเนี่ย ไอ้นี่ผมก็ได้40 Starlight Engine นี่ผมได้ไอ้นั่นมาอันหนึ่งผมเลยเอาไปทำดิสทองใส่ คนน้ำแข็ง ก็เนี่ยผมก็ใส่อย่างเงี้ยครับเน่าๆอย่างเงี้ย
あ
手伝おうか。
ไม่ตอนแรกผมก็ใช้เบนนะแต่หลังๆมัน คุณลองก็ได้ถ้าคุณปั้นเบนไปแล้วแล้วคุณลองปั้นไปเปอร์มาแล้วคุณลองไปเทียบดู ทีมเดียวไอเนี่ยไอบอสตัวเดียวกันอ่ะผมว่าไปเปอร์ ไอสามตัวเนี้ย
こいつ
あら、
おい、
แรงเร็วกว่าฆ่าได้เร็วกว่าโคเรด้าเบน
こいつでぶん殴られ。
今度
แล้วก็ลูซี่
あら、プロ騎士さん、
คือถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ต้องใช้เวลา
ごきげんようですわ。
คุณสามารถใช้ โคเรด้าเบน
おい、
手伝
ลูซี่ได้เลยเพราะว่า มันตายยาก
何のご用ですの？
ค่อยๆนวดไปอ่ะเดี๋ยวคุณบอสก็ตายเองคือมันเล่นได้สบายอันนี้ไม่เถียง แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์จำกัดเวลา
こいつでぶん殴られてえの。おい、
เบนใช้ไม่ได้เพราะมันช้า
今度は重労働か。
あ
เนี่ยผมก็ต้องเนี่ยพอผม
疲れたな。
こいつ、
ปั้นเนี่ย 53ตัวแล้วเนี่ย
あら、
おい、
ผมก็ต้องไปปั้นไอ้นิโค
何か用？
กับซูหยวนต่อ
あたしは高くつくわよ。
ส่วน
俺
あなた
แอนตันเนี่ยผม
よっしゃ、仕事だ。
เผลอๆผมก็ต้องปั้น เหมือนมันบังคับปั้นเพราะว่า คุณก็ต้องทำมีทีมทุกธาตุอ่ะ ไม่อย่างนั้น ถ้าไม่เอาทีมทุกธาตุคุณก็ต้อง มันก็ต้องแรงอ่ะไอ คือผมไม่มี DPS เนี่ยผมเลือกไม่ได้ผมก็จะมีแค่ เอลเลนใช่ไหมแล้วถ้าผมเปิดซูหยวนได้ผมก็มีแค่2ตัว มันก็ต้องบังคับว่าผมก็ต้องปั้น2ตัวนี้เพราะว่ามันปั้นแล้วคุ้มกว่า คุณไปปั้น4ดาว เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้ผมก็เสียดายถ้าถามผมเสียดายไหมผมก็เสียดายแต่คือมันก็ คือตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกถูกป่ะแต่ถ้าผมมีซูหยวนอะไรมาแล้วผมก็ดันแม่ง60เลยกับเอลเลนโจ เนี่ย2ตัวนี้ผมก็ดันขึ้น60ไปเลย ส่วนไอ้พวกนี้ผมก็คาไว้50เลยล่ะ แล้วเนี่ยผมก็ต้องไปปั้นนิโคต่อ เพราะว่าเอานิโคไปเล่นกับซูหยวน ที่แอนตันเนี่ย มันทรัพยากรมันใช้เยอะอ่ะ พอ40ขึ้น50อ่ะคุณปลดล็อกมันอ่ะอย่างเงี้ย นี่คุณปลดล็อกมันคุณต้องใช้เงิน200,000คุณต้องใช้เงิน200,000นะต่อตัว มันใช้ทรัพยากรเยอะ แล้วไหนจะไอตัวอัพเวลอีกอ่ะอันเนี้ย ขนาดผมเติม Battle Pass ผมยังไม่พอใช้เลย แล้วเนี่ยเคสผมทำครบหมดแล้วนะเนี่ย
あら、プロ騎士さん。ごきげんようですわ。
ผมเคลียร์ครบหมดละ quest ที่ผมก็ไม่มีละ เนี่ยผมเคลียร์หมดแล้วอะที่มันมีเนี่ยไอเนี่ยผมก็มี31 32เนี่ย29 32ที่ผมเคลียร์หมดแล้วอะที่มันขึ้นมา เท่าที่ทำได้อะผมเคลียร์หมดแล้ว มันไม่พอใช้จริงๆทรัพยากรอะ คือถ้าคุณไปดัน4ดาวอะไรพวกนี้มาก่อนแล้วพอคุณได้5ดาวมาคุณต้องมาตั้งปั้นใหม่ ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนแล้วกัน ไม่รู้สำหรับผมว่า คุณไปนั่งฟาร์มดิสอย่างเงี้ยคุณไปหาฟาร์มดิสใส่ตัว DPS ไอ สมมตินะ
準備完了。
คุณเสีย ไอแบตเตอรี่เพื่อไปฟาร์มดิสให้ตัวเนี้ย
よっしゃ、仕事だ。
สมมุติถ้า มันอาจจะดีตรงที่ถ้าสมมติคุณเปิดคุณดองรอเปิดตัว DPS สายฟ้ามาแทน คุณก็สามารถโยนมาได้อันนั้น ก็โอเค แต่กว่าจะถึงตรงนั้นน่ะ
私あ
私は。
そう。
こい
ไม่รู้เหมือนกัน
総理といつ出動。勝ったらあんたのおごりだぞ。
มันแล้วแต่คนแล้วกันนะผมว่ามันต่างคนต่างมุมมองอะ สำหรับ
私は
私
ผมรอ
私は
あなた。
出撃可能よ。
ตัวที่ใช่ดีกว่า
何か
อย่างนี้นะโซเยอร์
私に命令を。
ถ้าผมได้โซเยอร์11ผมก็ปั้นโซเยอร์11อ่ะอย่างน้อยปั้นมันก็คุ้มเพราะมันเป็นตัว DPS ถ้าตัว DPS แบบ
何
私は
ตัว 5
あなた。
出撃可能よ。
ดาวอย่างเงี้ยมันน่าปั้น
何なり。
俺銃がよっしゃ、
แต่อย่างเงี้ย
俺らの出番だぜ、兄弟。
ถ้าคุณไปปั้นโอ้โห skill แม่ง 7-8 อย่างเงี้ย ไม่รู้ผมเห็นแต่ฝรั่งเขาเล่นดองถึงแค่เวล40แล้วคุณเขาก็ฟาร์มยาวเลย ก็อย่างนั้นก็ได้นะถ้าคุณฝีมือพออ่ะ คือ
よっしゃ。
じゃと
มันต้องหลบได้อ่ะหลบ
こいつで
ผมเห็นบอ
総理隊準備出動。ご飯は出る？
ผมเห็นที่ฝรั่งอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาโดนเขาเล่นจนจบนะเล่นจนฆ่าบอสได้เขาโดนแค่ทีเดียวเลย ถ้าเล่นอย่างนั้นได้อ่ะโอเค
おい、
鉄道。
何
出撃か。
แต่ผมแก่แล้วไง
じゃと
俺
ผมไม่ไหวอะ
勝ったら
何。
ขนาดนั้นนะครับ
私に命出撃。
何
มือไม่ไวขนาดนั้นอ่ะ
こいつで。
総理隊いつで総括はここだよ。
ก็ลองดูครับอันนี้ผมเอา มาแชร์ให้นะหลังจากที่ไม่เล่นเกม ก็ แรกๆมันก็มีอะไรทำ สรุปให้อันนี้ตอนแรกแรกๆมันก็มีอะไรทำนะ แต่พอเวล เริ่มจะ40อ่ะ คุณจะเริ่มเหมือน Star Rail ละ แต่ดีกว่า Star Rail ตรงที่ว่า Star Rail เนี่ยมาเปิดเกมปุ๊บทำ quest รายวันใช่ไหมแล้วก็ใช้พลังงานกด auto จบแล้วประมาณ10นาทีมั้ง ไอ้นี่ยังดีหน่อยคือเรายังได้กดเอง คืออ่ะเรายังได้กดเองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็ประมาณ ทุกวันนี้ก็ประมาณตื่นมาก็ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะผมเล่นชั่วโมงนึงเสร็จละ quest รวมกับไอ้พวก quest ใหม่ๆที่ขึ้นมาเวลาเรา level up ประมาณชั่วโมงนึง จบละ ก็ไม่มีอะไรทำนะมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ โอเคถ้า คุณมานั่งฝึกอย่างนี้ทุกวันก็ได้อะ ผมขี้เกียจหาทำแล้วอะ ผมรอ อย่างเงี้ยไฟฟ้าอย่างเงี้ยผมก็ขี้เกียจนะเอาจริงๆ ก็เดี๋ยวรอลองเอาเอเลนเดี๋ยวผมรอปั้นซูหยวนแล้วผมเล่นยาวๆลงยาวๆทีเดียวดีกว่า ก็ไม่นานผมว่าผมก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นเพราะว่า ผมก็รอดูหลุด rate อะถ้าหลุด rate ผมได้เกสเนี่ยโอเคผมก็เล่นต่ออะถ้าไม่ได้เกสผมก็ไม่เล่นอะ คือถ้าได้เกสมามันยังดีอะผมเห็นเกสมันเล่นง่ายอะเล่นง่ายมากนะผมเห็น เดี๋ยวทำให้ดู เกสนี่ตัวแบกเลยนะ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูแม่งทำอยู่แค่นี้ผมเห็นแม่งไม่กดอะไรเลย มันใช้ อย่างเงี้ยแหละ มันคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่มันเอา เป็นลีนะแทนไอ้ นิโค แม่งยืนอย่างเงี้ย แม่งยืนอย่างเงี้ย
行くよ。
แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแค่นั้น แม่งยืนอยู่แค่นั้นบอสยืนอย่างเงี้ยแม่งยืนอยู่แค่นั้น เดี๋ยวแม่งเล่นสบายโคตรสบายอ่ะแล้วก็ยืนอยู่
まんべんなく。
แล้วก็ยืนอย่างเงี้ยโดนสอดโดนสอด
行くよ。
แม่งโดนสอดโดนสอดแค่นั้น น่าแล้วพอบอสพามันก็หลบแค่นั้น คือแค่นั้น โคตรง่ายอ่ะ ใครได้เกสมาผมบอกแล้วแม่ง
まんべんなく。
ตัวขายชั้นในนั่นเลยดีเฟนอ่ะ คือยืนไกลก็โดนอ่ะ ช้าเลย
爆破解体を始めよう。
来たわよ。受けてみなさい。
安藤交代。
痛くないってば。
完璧な放物線さ。
แต่คือเขาหลบได้ทุกมูฟนะอันนี้ผมเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันกดอยู่แค่นี้แล้วมันก็หลบ กดแค่นี้แล้วก็หลบมูฟบอสเอา มันเล่นง่าย เกสแม่งเล่นง่ายสุดแล้วอะผมไม่เคยเห็นตัวอะไรที่มันเล่นง่ายขนาดนี้มาก่อนเล่นง่ายกว่าแอนดี้
触りたい。準備。いいぞ。あー、
แอนดี้คือโอเคกดสามเหลี่ยมค้างตอนบอส
疲れたな。
stun แต่นั่นคือแม่งกดอยู่แค่นั้น
俺
勝ったら
私はあくまで技術屋だよ。
捜索はここ。いつでも
よっしゃ。
何か
出撃。
じゃ。
ก็
来い。
ヒレ、手入れしないと。
เราก็ต้องเล่นตามมีตามเกิดนะครับผมก็พูดอะไรไม่ได้ผมก็แค่บอกได้ว่าแค่บอกว่า
おい。
俺
私はあくまで技術屋だよ。
คุณมีเกสอะคุณโชคดีคุณ มันเป็นตัวไถอะผมว่ามันเป็นตัวไถ ไอ Shinyu Defense ได้ดีมากตัวหนึ่งเลย ผมบอกได้แค่นั้นแหละ
あたし、あ、出動？
ผมในความรู้สึกผมนะ
ご飯は出る？勝った。
เพราะมันเล่นง่ายแล้วมันแรงอะผมว่ามันแรงถ้าคุณปั้นจริงๆมันก็แรง
私はあくまで技術屋だよ。私に。
ดีกว่าคุณเอาไอ้ตัวเนี้ย
よっしゃ、仕事だ。
ไปต่อยชาร์จอย่างเงี้ยน่ะคุณเอาตัวพวกตีใกล้อ่ะมันเพราะมันเป็นตัวตีไกล
あたし。
私はあくまで技術屋だよ。
ผมว่ามันเล่นง่ายกว่า ก็อยู่ที่ว่า ดวงใครดวงมันแล้วครับก็คุณอาจจะเปิดได้จากตรงนี้ หรือคุณอาจจะหลุดเลทได้มาอะไรอย่างเงี้ย คือ ถ้าคุณเอา คุณเปิดฝาน้ำแข็งมาเนี่ยโอเคผมยอมรับว่า
捜索はここだよ。いつで触りたい。
คุณได้หนึ่งทีม
ダメ。出動。
แต่อีกทีมนึงอ่ะ
何のご用ですの？
คุณต้องมีสองแบบนี้คุณต้องมีสองทีมอ่ะ
こいつで分。
あら、プロ棋士さん。
ก็ลองดูแล้วกันครับ
ごきげんようですわ。
ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ ก็ยังไงจะมีอะไรก็ อาจจะ เอามาแชร์เพิ่มนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง MadเหมาGaming ด้วยนะครับขอบคุณครับ